สวัสดีครับเมื่อนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสีภาพภายนอกนะครับ มาเบิงหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ ว่ามันเป็นจังใดนะครับ มันมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงดีบอนะครับ ผมกับสีภาพภายนอกนะครับอย่างมาเบิงนะครับผม อันนี้ครับ หญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ มีการแตกกอแตกนอแตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัดใหม่ๆนะครับนี่ครับ มันก็ยังมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงดีนะครับเราใส่ท่อนพันธุ์แค่ท่อนเดียวนะครับ มันก็มีการแตกกอค่อนข้างที่จะทวีคูณขึ้นมาลักษณะแบบ แบบที่พี่น้องเห็นเลยนะครับ นี่ครับ เขียวงามนะครับผม อ่าส่วนปุ๋ยนะครับเราใส่ปุ๋ยอีหยังนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งแล้วพี่น้องก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับ เพราะว่าผมก็พยายามมีอันใดนะครับ มีความรู้อันใดผมก็พยายามมาแบ่งปันให้กับพี่น้อง ที่อยากเรียนรู้อยากศึกษานะครับ ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังใดนะครับ แล้วก็ปลูกเอาไปให้สัตว์ที่กินพืชกินนะครับ มันก็จะกินดีนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณหลายนะครับผม อันนี้ครับหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ อ่า นี่ครับเขียวๆงามๆดีนะครับ แห้งถึกฝนใหม่ๆนี่ครับ เขียวงามขึ้นมาเลยนะครับผม อ่านี่แหละครับเนี่ยส่วนตรงนี้นะครับเฮาเอาเอาไว้เป็นท่อนพันธุ์ที่ใส่ในการจำหน่ายนะครับเฮากับจำหน่ายท่อนพันธุ์นะครับ อยู่ที่ท่อนละหนึ่งบาทนะครับ ผมขันมารับที่สวนนะครับท่อนละหนึ่งบาท แต่ว่าขันมีการจัดส่งให้นะครับ ก็จะเป็นคิดท่อนละสองบาทนะครับ แต่ว่าขันเอาปริมาณหลายๆนะครับเขาก็จะมีส่วนลดให้แล้วก็แถมให้พร้อมนะครับ ส่วนลดก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ที่พ่อพี่น้อง ต้องการและกับพี่น้องสั่งนะครับผม นี่แหละครับหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ อ่า หญ้าแต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็จะมีข้อดีและก็ข้อเสียที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับพี่น้องก็ต้องศึกษาบริบทของอ่า ชนิดของหญ้าพร้อมนะครับ ว่าหญ้าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับ มันเป็นจังไดพี่น้องก็อ่านำไปปลูกนะครับ เพื่อที่สิ ลด ผลเสียนะครับ ในการปลูกหญ้าของพี่น้องลงนะครับ ผม นี่นะครับหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ แต่ก็ดีนะครับให้ปริมาณหลายนะครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ้งนะครับเพราะใส่ท่อนพันแค่ท่อนเดียวนะครับ มันก็มีการแตกกอค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ครับ แต่กอเพิ่มเพิ่มขึ้นทวีคูณขึ้นนะครับผม อ่านี่แหละครับหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟ อ่านี่แหละครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับผมกลับมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับท่านพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรืออยากรู้อันใดนะครับกับพี่น้องกับ ทีมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับอธิบายเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้นะครับขันผมมีเกร็ดความรู้ใหม่ๆเกร็ดความรู้ดีๆนะครับก็จะมาแบ่งปันให้กับเกษตรกรเพื่อที่สิเอาความรู้เราเนี่ยไปปรับใส่ไปประยุกต์ใส่ในสวนของพี่น้องในฟาร์มของพ่อพี่น้องนะครับให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกเนอร์ครับขอบคุณครับ